ร่วมด้วยช่วยกัน ร่วมแจ้งเตือนจุดเสี่ยงภัย วันนี้เราจะไปกันที่จังหวัดเชียงราย โดยทางศูนย์ร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดจังหวัดเชียงราย รับแจ้งจากคุณทิพวรรณพลเมืองดีว่า ถนนสายเชียงรายเทิง มีผู้ใช้รถใช้ถนนที่ขับด้วยความเร็ว เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ รวมถึงมีถนนชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อ เราจึงลงพื้นที่ไปตรวจสอบกันครับ สภาพของถนนสายเชียงรายเทิง เนื่องจากเป็นถนนสี่เลนสายหลักทำให้ผู้ขับขี่มักใช้ความเร็ว แม้กระทั่งรถบรรทุกขนาดใหญ่ ขณะที่บางวันจะพบเห็นรถมอเตอร์ไซค์วัยรุ่น แข่งตีคู่กันมาอย่างน่าหวาดเสียว รวมถึงช่วงหน้าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงราย จนถึงหน้าโรงไฟฟ้าตำบลห้วยสักขาเข้าเมือง ถนนยังชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อ ในเวลาเร่งด่วนจะมีรถเป็นจำนวนมาก และยังมีฝุ่นละอองจากการก่อสร้าง จึงเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย จึงอยากฝากเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนที่ต้องผ่านถนนสายเชียงรายเทิง ให้ขับขี่รถด้วยความระมัดระวังครับ คุณเองก็สามารถร่วมแจ้งเตือนจุดเสี่ยงภัย ผ่านร่วมด้วยช่วยกันได้ ทางสายด่วน 1677 ติดตามข่าวสารร่วมด้วยช่วยกันได้ที่ Facebook ร่วมด้วยช่วยกัน เว็บไซต์ rd1677.com Twitter ร่วมด้วยช่วยกัน และแอปพลิเคชัน mRescue ร่วมด้วยช่วยกัน ดาวน์โหลดได้บนสมาร์ทโฟนทุกระบบครับ